สวัสดีค่ะ Karn จากฟินแลนด์ค่ะ
Hello. I'm gonna ask you these questions and you need to answer them.
Yeah. โอเค แต่แม่พูดแม่ตอบภาษาไทยนะ
Okay.
โอเค
Okay. The first question is, who are you?
ชื่อ Karn ค่ะ หทัย Karn
How old are you?
42 ปี
How many years have you lived in Finland?
ประมาณ 18 ปีค่ะ
Sounds great.
ขอบคุณ
Why are you making this video exactly?
ทำวิดีโอนี้เพื่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ในการหางานในฟินแลนด์ค่ะ
How? What was your first job in Finland?
งานแรกปี 2500 เป็น Production Worker ในบริษัทยา ในเอสโป Yeah.
Okay. How did you get the job?
จากวิดีโอก่อนนะคะ เล่าว่าตอนแรกอยู่ที่โอลู แล้วก็ย้ายมาที่เอสโป เพราะว่าแฟนได้งานที่นี่ พอย้ายมาก็เริ่มคิดว่าจะทำอะไรต่อ เริ่มสมัครเรียนแล้วก็สมัครงาน ก็คือเปิดในเว็บไซต์หางานปกติเลยค่ะ แล้วก็เขียนใบสมัครงานส่งไปด้วยตัวเอง มันเป็นตำแหน่ง Production Worker ภาษาฟินว่า Tuotanto työntekijä Yeah.
Okay. How was the interview when you got your first job?
พอไปสัมภาษณ์งานอะนะคะ มีหัวหน้า3คน เขาก็นั่งแล้วเขาก็ถามทั่วๆไปว่า อยู่เมืองไทยทำอะไรมา เรียนอะไรมา แล้วก็ทำไมถึงสมัครงานที่นี่ คาดหวังเงินเดือนเท่าไหร่ คำถามทั่วๆไปอะค่ะ Yeah.
Why did you work for whatever <laughs> you were?
For this company?
Yeah.
ที่ในที่ทำงานหัวหน้าเขาก็ถามว่า คือลืมบอกว่าตอนที่จบที่ไทยมาจบวิศวะบางมดค่ะ เครื่องมือและวัสดุ หัวหน้าก็บอกว่าทำไมวิศวะถึงมาสมัครงานในโรงงาน ก็ตอบเขาไปว่าภาษาฉันยังไม่ดี แล้วฉันรู้สึกว่าฉันน่ะยังมีแรง มีกำลัง มีความสามารถ ฉันไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆ ไม่อยากจะขอเงินสามีใช้ Next.
Okay. What was hard?
You mean what is difficult? Yeah. ในการทำงานใน production อะนะคะ ก็คือว่าอันดับแรกถึงจะเรียนภาษาฟินมาแล้วนะคะ แต่พอเราอยู่ในไลน์มันก็จะมีศัพท์ของเขาอีกที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน สิ่งที่ยากก็คือภาษาจำได้เลยว่ามันจะมีคน train พอคน train สอนครั้งแรกนะ ไม่เข้าใจเลย เขาก็ถามว่า Ymmärrätkö sä Kyllä kyllä แม่ไม่เข้าใจเลยลูก
<laughs>
แต่ก็คือนานๆไปทำบ่อยๆเข้า ก็เริ่มเรียนรู้ไปได้ ทำไป 3 ปี ในปีสุดท้ายเนี่ยเป็นคนสอนคนอื่นด้วยค่ะ
Okay.
เนี่ย
How much money did you get from the job?
อันนี้เรื่องสำคัญที่ใครๆอยากรู้ว่าทำงานที่นี่แล้วได้เงินเดือนเท่าไหร่ อันนี้ก็คืออย่างที่เล่าว่าเป็น production worker แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ทำงานมาก่อน แล้วก็มันอยู่ในปี 2005 คือนานมาแล้ว ตอนนั้นเงินเดือนเริ่ม 1,440 ยูโรค่ะ
Okay. Why did you quit the job you had?
อันนี้คำถามสุดท้ายแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เออน่ารัก ทำไมถึงเลิกทำงาน อันนี้ก็คือว่าตอนเรียนนะคะ เอ้ยตอนทำงานที่นี่ก็คือได้ที่เรียนไปด้วย International Business เรียนตอนเย็นหลังเลิกงาน 3 ปีครึ่ง ที่เลิกทำงานของที่นี่ก็คือว่าได้งานใหม่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าค่ะว่าได้งานใหม่ยังไง ขอบคุณค่ะ
Wait, can I ask you one more question?
Yes. Yeah.
Why did you move here with Dad?
Because I love your dad.
Okay.
Say goodbye.
Bye.
Bye.